ปัญหามันจะเกิดขึ้นมาใหม่ๆเยอะๆนะหลวงนู่นหลวงนี่ขุนนู่นขุนนี่สร้างแม่พิมพ์ให้โอ้สร้างเยอะที่หายเลยนะ ถ้าถ้าไม่ยับยั้งไว้นี่น่าจะมีขุนอีกบานตะไทยเกิดขึ้นมาเต็มไปหมด เต็มเมืองเลยนะมาสร้าง มีชาวบ้านบล็อกชาวบ้านมั่งบล็อกวังบล็อกโอ้โหโคตรเยอะ แล้วผลสุดท้ายนั่นมันนิทานนิยายทั้งนั้นเลย แล้วก็มาอ้างขายแดกไง แค่นั้น นี่หลวงสิทธิ์ครับ พิมพ์หลวงสิทธิ์ครับพิมพ์หลวงวิจิตรครับไปเช็คดูมีตัวตนว่าไม่มีเดี๋ยวก็ค่อยๆเปลี่ยน เป็นจากหลวงสิทธิการโยธารักษ์ก็เป็นหลวงสิทธิ์นู่นหลวงสิทธิ์นี่ เอาตัวใหม่ขึ้นมาเปลี่ยน เดี๋ยวหาตัวละครมานี่ไงมีหลวงสิทธิ์มีหลวงสิทธิ์มันก็ไม่เกี่ยวหรอกว่าพระแท้หรือไม่แท้พระมันไม่แท้มีหลวงสิทธิ์มันก็ไม่มันก็ไม่แท้อยู่แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวจะนอกเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวก็กลายเป็นเรื่องหลวงๆไปอีก แต่ก็น่าโมโหไง วันก่อนนะมันมีคนมันฟังผมอยู่ แล้วก็ไปแชร์ไอ้แม่พิมพ์ของไอ้หลวงๆขึ้นมาไง ตลกอ่ะ หลวงๆมันไม่มีตัวตนแล้วคุณจะไปคิดว่ามันมันจะมีแม่พิมพ์ และไอ้แม่พิมพ์อย่างนั้นมันจะเอาออกมาจากแม่พิมพ์ได้ไงกล่องไม้ขีดอย่างนั้น แทนที่เออไม่รู้ดิมัน ทุกคนพยายามจะหาหาประโยชน์นะ หาประโยชน์จากความไม่รู้ของคนไปเรื่อยๆแต่อย่าแต่ถ้าคนรู้เขาก็รู้เดี๋ยวเขาก็มาอธิบายให้ เขาจะอธิบายให้ถูกต้องได้ให้เราเข้าใจได้อะนั่นแหละคือคนคนเข้าใจคนรู้เขาอธิบายได้ ผมผมจะพูดทุกครั้งนะว่าอย่าเชื่อผมนะ แต่ให้คิด ว่าผมพูดจริงไหมมันเป็นเรื่องจริงไหมมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมเหตุและผลมันเป็นอย่างนั้นไหมไอ้อย่างนั้นมันยึดได้ไหมถ้าถ้ามันเป็นจริง ให้เชื่อในความจริงนั้น ให้ยึดเอาในความจริงนั้นน่ะ เป็นหลักไว้ มันจะเป็นเกราะป้องกันตัว ไอ้ความมั่วๆของไอ้พวก เสือซุ่ม คอยล่อแมงเม่าเข้ามาแล้วก็ เป็นเหยื่อ อย่างน้อยเราก็เออพอฟัง ฟังฟังผมไปแล้วพอไปฟังไอ้พวกนั้นเล่าคนนั้นเล่าเราก็จะมองเห็นแนวแล้วว่า เออ มันขายยังไงวะ มันรู้จริงหรือเปล่าแล้วมันแท้ยังไงมันก็จะมีคำพูดของเขาออกมาเองเช่นแท้แท้เพราะ แท้เพราะรู เขาก็จะบอก เพราะธรรมชาติความเก่ามันได้มันก็เกิดรู เขาก็จะอธิบายแล้วเราก็ใช้ ปัญญาของเราอะวิเคราะห์เอา แล้วสุดท้ายไงเขาก็บอกว่าเชื่อเขาเชื่อผม คนรู้เขาเขาคนรู้ให้เชื่อในความรู้ เขาจะอธิบายบอกว่าให้เชื่อในความรู้ แต่คนไม่รู้ก็บอกให้เชื่อเขา ยิ่งมีผลประโยชน์ด้วยก็ต้องเชื่อเขาเชื่อกลุ่มเขา อันนี้แหละคือข้อแตกต่างนะ ผมไม่ใช่คนดีนะแต่ว่าผมให้ความรู้ที่ถูกต้องแล้ว ผมจะไม่แก้ไขความรู้ผมนะ เพราะผมถือว่าถูกต้องแล้ว มันถูกต้องดีแล้ว แม้แต่การพูดสดๆผมไม่ได้ไปกระทบกระแทกอะไรในถ้าไม่ใช่ความรู้นะ ถ้าอะไรบอกว่าไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่อะไรวันหนึ่งมันก็ไม่ใช่ เพราะมันไม่ใช่แล้วผมก็อธิบายว่ามันไม่ใช่เพราะอะไรแล้วเดี๋ยววันหนึ่งความไม่ใช่มันก็มันมันก็ไม่ใช่ทุกคนก็จะยอมรับได้ว่าเออมันไม่ใช่จริง และความจริงมันปรากฏอ๋ออย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้ว ก็ประมาณนั้น นะใครที่จะพูดอะไรเขาอยากพูดอะไรเขาก็อยากเขาก็พูดไป ใครที่จะสอนอะไรเขาอยากสอนอะไรเขาก็สอนไปแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย อย่าลืมสิ่งที่เราเรียนรู้มาเราได้ยินได้ฟังมาเนี่ยตัวเราก็สำคัญที่สุด เราต้องรู้จักวิเคราะห์แยกแยะความรู้ให้ออก ไอ้นั่นมันความเชื่อของเขาหรือว่าความจริง หรือว่าความรู้ของเขาถูกหรือผิด ความรู้บนความเชื่อหรือว่าความรู้บนความจริง อวดรู้หรือเขารู้นะเราต้องแยกให้ออกถ้าแยกออกอ่ะเราก็จะมองเห็นคนรู้ใช่ไหม แล้วเราก็จะต้องเราก็จะได้ตามคนรู้ถูก ไม่ใช่มาด่าทอยคนรู้เอาวิชาอะไรมาสอนไอ้นู่นก็ไม่ดูไอ้นี่ก็ไม่ดูไอ้นั่นก็ไม่ใช่ไอ้นี่ก็ไม่ได้แม่งจะดูกล้วยอะไรวะ มันก็ คนที่เขาคิดได้นะกับคนที่คิดไม่ได้นะ มันก็มีอยู่ในสังคมเราเยอะแยะ ยิ่งคนคิด ยิ่งคนคิดไม่ได้และจ้องหาแต่ผลประโยชน์บนความไม่รู้ ไอ้นี่อันตรายสุด สอนยังไงก็ไม่ฟังแม่งก็จะตะแบงอย่างเดียวความรู้มันถูก หรือมีมุกใหม่หักมุมมาเอาของสมชายไปใช้มั่งเอาไปเป็นของตัวเองมั่งอะไรมั่งแต่สุดท้ายด้วยความที่ไม่รู้อ่ะมันก็ไม่รู้อยู่ดี นะ ก็ความจริงมันก็เป็นอย่างนี้ นะผมพูดความจริง ถ้าถ้าลูกศิษย์ผมอาจจะรู้ว่าทุกทุกเรื่องที่ผมพูดอ่ะล้วนๆเลย ไม่มีความเชื่อผมเจือปนเลย นอกจากผมอุปมาอุปไมยนะเพื่อให้ท่านเข้าใจง่ายเช่นเมื่อกี้เนี่ยเรื่องแบงค์ยี่สิบเก่ากับแบงค์มันไม่เก่า หรือแบงค์ปลอมที่เอาไปทำเก่า ถ้าเราเบื้องต้นนะเราแยกแบงค์ไม่ออกว่าแบงค์ไหนมันปลอมแบงค์ไหนมันแท้ แต่เราเราจะไปแยกเอาความเก่าเข้ามาใช้เอาความรู้สึกว่ามันเก่า คุณอาจจะเจอแบงค์ยี่สิบปลอมก็ได้ แต่สิ่งที่คุณกำลังอธิบายเนี่ยคุณเอาแบงค์ยี่สิบปลอมเก่าๆอ่ะที่มันทำเก่ามาอธิบายเป็นแบงค์ยี่สิบแท้ๆไอ้ผมก็นั่งดูแล้วผมก็ ตลก แล้วพอผมบอกอันนั้นไม่ได้ครับอาจารย์ครับ มัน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 ไม่ได้ครับดูยึดความเก่าแบบนั้นไม่ได้ครับ ก็มาเถียง จะไปได้ยังไงแบงค์ยี่สิบที่คุณกำลังชี้ว่ามันแท้เนี่ยมันปลอมอย่างเงี้ย ดูนี่นะครับดูตรงนี้นะครับมันแบงค์ปลอมพอเราบอกแบงค์ปลอมคุณต้องไปดูกระบวนการผลิตดู อะไรอย่างเงี้ย เบื้องต้นให้ได้ก่อนเงี้ยมีรู้ได้ไงความเก่ามันปลอมไม่ได้อยู่แล้วเออผมก็เออ พระเจ้า บางคนสอนไม่ได้ บางคนแม้แต่เราหวังดีเราไปพูดก็ไม่ได้ผ่านกฎ ลูกศิษย์ก็ลุมมาด่าลุมมาอะไร มันก็ ข้องเดียวกัน ข้องเดียวกันเวลามันเน่ามันตายตัวนึงทั้งข้องมันก็ตายทั้งข้องเหม็นไปทั้งข้อง ก็มีแค่นั้นนี้เราก็อย่าลืมนะเราเรียนรู้มาจากใครผมอยากจะบอกว่าให้จดจำความรู้ของเขาไว้ เพราะอะไรไม่ว่าจะเรียนรู้เรื่องตรวจอายุไม่ว่าจะเรียนรู้เรื่อง หลงหลวง ใครให้ความรู้เรื่องหลงหลวงใครให้ความรู้เรื่องตรวจอายุ ใครให้ความรู้เรื่องใบสทนใครให้ความรู้เรื่องหยดน้ำยา จำไว้ คือจำคนเหล่านี้ไว้ เราจะได้ห่างๆแล้วไม่ต้องไปคบค้าสมาคมกับพวกเขา ดูหนังหน้าพวกเขาไว้ ก็แค่จำเขาไว้ให้ความรู้ที่ผิดๆแล้วก็ดันทุลังให้มาตลอด แล้วก็ไปด่าคนที่พยายามให้ความรู้มันอยู่ในร่องในรอยในลู่ในลู่ของมันที่ถูกต้อง กับพาพวกหลงทางไปซะอย่างนั้นแล้วก็ไปด่าคนอื่นไอ้นี่แม่งพาหลงทาง อะไรพวกนี้หรือหาผลประโยชน์ไอ้พวกที่หาผลประโยชน์จากสิ่งที่ตัวเอง เอามาอธิบายจะอธิบายเสร็จขายหรืออะไรอย่างนี้ อันนั้นก็อันตราย แล้วเราไปโอ้ยเก่งครับอาจารย์ครับสุดยอดครับ โดยไม่ได้มีสติไม่ได้มีสมองแยกคิดเลย เพราะมันอยู่แก๊งเดียว ที่บอกก็พวกเดียวกัน